เออแค่นั้นน้องตื่นมาหาทางกลับไม่ได้เดินขึ้นเขาตะเกียกตะกายไปตามมงตามหมาอะไรไปนู่น เออ หรือว่าน้องสลบอยู่หมาไปเลียปากหรือว่าไงน้องหมาอาจจะไปเห็นหมาอาจจะไปเลียจนน้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา น้องก็เลยเดินตามหมาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเรามองแค่นี้พอครับไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปอะไรเยอะ เออ นะครับ อีกคนหนึ่งไปส่งพระ ในช่วงเวลาเจ็ดนาทีมันทำอะไรได้ครับ อ่ะจริงไหม อีกคนหนึ่งไปส่งพระอยู่นู่น กลับไปโทษคนส่งพระนู่นกูหัวจะหัวจะปวด ชีวิต นะครับอะไรกันเรื่องเล็กเรื่องเล็กๆทำให้เป็นเรื่องใหญ่กันขบวนการอะไรพวกนี้ในนิทานเรื่องนี้ ไม่ได้มีอะไรเลย นะไม่มีอะไรเลยอีกคนไปส่งพระอยู่นู่นครับซวยครับ ไปส่งพระซวย พระจ้างได้ค่าน้ำมันรับปากพระจะไปส่งพระคนส่งพระซวยแต่ไอคนที่เลื่อยไม้อืดอืดอืดเห็นเหตุการณ์น้องเหยียบไฟช็อตตายไอ้เหี้ยนี่ไม่ซวยรอดครับ ไอคนไปส่งพระนู่นไอคนที่ธรรมะธรรมโมใจบุญ เออมีความเมตตาซวยครับแม่งสังคมแม่งคนดีแม่งอยู่ยากไอ้คนชั่วๆอย่างพวกไอ้วอที่อยู่อยู่ง่ายครับ ดูดิครับดูครับผีซ้ำดำพลอยครับ ไอ้นกฮูกจะไปเห็นอีกบางทีไอ้นกฮูกเห็นคือไอ้วอหรือเปล่า ดูหุ่นลักษณะไอ้วอกับพ่อพระเอกแม่งคล้ายๆกันด้วยมองแค่นี้พอ เออกูชีวิต อย่าลืมนะครับว่าไอ้วอนี่เป็นพรานป่านะครับ ไอ้วอนี่เป็นพรานนะครับรู้เส้นทางในภูเขาดีที่สุดนะครับจำไว้ให้ดีๆนะครับ ไอ้วอนี่นะครับเป็นพรานนะครับยิงนกแม่นอะไรแม่นล่าสัตว์นี่มันยิงหนังติ๊กแม่นนะครับยิงปืนแม่นนะครับไอ้นี่เป็นพรานป่ามาตั้งแต่เด็กๆนะครับมันรู้เส้นทางภูเหล็กแก๊สนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับในนิทานเรื่องนี้ครับนะไอ้นี่รู้เส้นทางชำนาญทาง ไอ้คนที่ไปส่งพระเป็นเขยมันจะไปรู้เส้นทางอะไรบนภูเขามันไม่มารู้หรอก จริงไหม แต่ไอ้คนที่บ้านเกิดนั่นนะไอ้ไอ้ นะไอ้นั่นก็เป็นเขยมันจะไปรู้เส้นทางอะไร เอาแค่นี้พอ เช้ามาก็กรีดยางทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย นะไอ้เฮียเนี่ยไอ้วอเนี่ยเป็นคนบ้านเกิดและเป็นพรานด้วยเป็นนายพรานล่าสัตว์นกล่านกยิงนกแม่น ล่าสัตว์ป่าเก่ง ไม่สงสัยครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องอำพรางเนี่ยมันเป็นนายพรานเนี่ยมันจะรู้ไอ้วอเนี่ยมันรู้การอำพราง รอยธงรอยเท้ารอยอะไรทำอะไรยังไงมันรู้มันฉลาดเพราะมันเป็น นายพรานล่านก จริงไหมวอ เอ้ย กูสงสัยมึงมาต้องนานแล้ว เออมีคนคนหนึ่งสะกิดกูให้ให้กูสั่งจับตาดูมึงอยู่ นะ มีคนนะสะกิดกู สุดท้ายพ่อพระเอกซวยครับไอ้เหี้ยเอ้ยขับรถไปส่งพระไม่รู้ฮะไม่รู้หี่รู้แตกเข่าเลย ซวยครับด้วยความ เจตนาดีไปส่งพระได้บุญเอาบุญน้ำกันพระให้ค่าน้ำมันก็คิดว่าเออเอาค่าน้ำมันมากินคงกินข้าว เออเอามาเลี้ยงดูครอบครัว นะขยันเขาให้ทำอะไรก็ทำทุกอย่างขยันเป็นคนขยันทำมาหากิน นะหาเช้ากินค่ำนะเออคู่ไอ้แม่งซวย แต่ไอคนนี้แม่งเห็นเหตุการณ์แม่งอุ้มน้องไปแม่งไฟช็อตต่อหน้ามันเนี่ย มันก็ช็อกกันดีครับคนนะมันช็อกนะ ผมถามมันช็อกนะช็อกนะไอวอช็อกไหมช็อก เมื่อเห็นน้องเนี่ยถูกไฟช็อตชักแง่ๆก่อนหน้านี้สะดุ้งแล้วแล้วก็หลับไปอย่างเงี้ย หลับไปอย่างเงี้ย มันก็ตกใจทีนี้ ถูกต้องไหมครับอีดำเชี่ยเอ้ยทำไงวะ ดำทำไงวะ เธอ ลูกเธอเหยียบไฟช็อตเนี่ยเอาไง เออเออมึงเอาน้องไปซ่อนก่อนมึงเอาน้องไปหลบไหนก่อน เออเอาน้องไปซบไหนก่อน อืมนะเออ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 โอเคโอเค อีดำช่วยชูปิดบังครับอีสัตว์ ช่วยชูปิดบังครับ ฮะ ก็ต้องช่วยชูปิดบังนี่ครับถ้าเราไม่ช่วยชูปิดบังนะครับเดี๋ยวไอวอแฉว่ามือกูมีอะไรกันอายก็อีกทีนั้นทีนี้ มันกุมความลับอะไรกันอยู่เยอะ อีดำก็ต้องช่วยวอถ้าอีดำไม่ช่วยวอเดี๋ยวอีวอไอวอแฉว่าเมืองกูมีอะไรกันเล่นชู้กัน มึงต้องช่วยกูนะ นะครับ เพอๆเนี่ย โอ้ย นะครับ ผมไม่อยากจะ อะไรเยอะผมมาสงสัยมานานแล้วลองไล่ทำลายกันดูสินะครับลองไล่ทำลายกันดู ลองคิดพิจารณาดูนะครับนะ ครับ นาบอกมันยิงปืนแม่นมากใช่ครับพี่มันเป็นนักมันเป็นพรานพี่ พี่รักมันเป็นนายพราน มันเป็นนักล่าสัตว์ ไอเนี้ยมันชำนาญเส้นทางมันชำนาญเส้นทางมันชำนาญเขาภูเหล็กแก๊ส เข้าใจไหมไอ้นี่มันเป็นนายพรานตั้งแต่เด็กๆตามพ่อตามปู่ย่าตายายตั้งแต่เด็กหานกยิงนกมันยิงนักหนังติ๊กแม่นมันยิงปืนแม่นไอเนี้ยผมได้ยินผมได้ยินอยู่นะ มีคนเคยบอกกับผมว่ามันยิงปืนแม่นชาวบ้านนั่นแหละคุยกับผมว่ามันเป็นนายพรานมันยิงหนังติ๊กแม่นมันล่าสัตว์เก่งมันหาของป่าเก่งไอเนี้ยนะผมได้ยินมา เอออันนี้ผมได้ยินจริงๆนะอันนี้ผมได้ยินจริงๆนะครับเออเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเส้นทางภูเหล็กแก๊สเนี่ย อีกอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ตุยบักวอสองถ้าเป็นนายพรานล่าสัตว์กรรมมันตามทัน มันเป็นนายพรานพี่สุภัตตามันเป็นนายพรานล่าสัตว์ นิทานครับพี่นิทาน นิทานครับ อืม นะครับมันเป็นเพียงแค่นิทานอีกคนนึงนะครับ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ นะครับ ไปส่งพระนะครับ รับปากพระไปส่งพระ ใครเขาจะไปจำไทม์ไลน์ตัวเองนะครับพี่ครับวันวันหนึ่งทำงานก็เยอะ ตื่นตีสี่ตีห้านอนวันละสี่ห้าชั่วโมงกรีดยาง ใครจะไปทำไทม์ไลน์ตัวเองได้วันนี้ผมก็งงนะวันนี้กูทำอะไรบ้างวะเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกนะ พรุ่งนี้ตั้งใจเลยนะผมถามหน่อย ผมให้ทุกคนเนี่ยหกร้อยกว่าคนเนี่ย ไปจำไทม์ไลน์ตัวเองดูสิ วันเนี้ยทำอะไรบ้าง ตื่นมาทำอะไรกี่โมง เจ็ดโมงทำอะไร แปดโมงทำอะไรเก้าโมงทำอะไรจำกันได้ไหมจำไม่ได้หรอกผมยังจำไม่ได้เลยวัยรุ่นเลยเนี่ยวัยรุ่นเลยเนี่ย จริงไหม จำไม่ได้หรอกไทม์ไลน์อ่ะเนี่ยต้องอะไรเยอะบางทีคนมาทำงานหนักเนี่ย เพลียๆเนี่ย นะครับเพลียๆเนี่ย ไปไหนมาไหนวันเนี้ยอย่างคืนเนี้ยเรานอนน้อยตีที่อ่ะสองทุ่มกรีดยางกรีดยางสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่ม อ่ะสี่ทุ่มมานอนห้าทุ่ม นะห้าทุ่มตีสี่ตื่น ตีสี่ตื่นนอนสามชั่วโมงนอนสี่ชั่วโมงไปกรีดยางหกโมงเสร็จ นะหกโมงเสร็จกินข้าว นะนอนสองชั่วโมง นอนสองชั่วโมงไปรับพระไปนู่นไปนี่ใครก็จะไปจำไทม์ไลน์ตัวเองได้ กี่ชั่วโมงคาดเคลื่อนไปห้านาทีสิบนาทีมันก็ต้องมีบ้างล่ะ อ่ะ เราพูดกันยาบๆเลยอ่ะ ผมพูดถูกไหม เออเนี่ยใครที่บอกเก่งๆเนี่ยอ่ะวันเนี้ย ผมให้นายผมให้นายพรานให้ตัวตุ้นด้วยอ่ะ วันเนี้ยตัวตุ้นไปทำอะไรมาครับเจ็ดโมง แปดโมงตัวตุ้นไปไหนครับ เก้าโมงตัวตุ้นไปไหนครับ ตอบให้ได้นะให้เป๊ะนะ ใครจะไปตอบเป๊ะ นะครับ วันนี้ขี้เยี่ยวกี่รอบ ขี้กี่รอบกินข้าวกี่ช้อน ขับรถไปไหนมาบ้างขับรถความเร็วเท่าไหร่ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงชิบหายใครจะไปจำได้วะ เฮ้ยนะครับ ผมถามหน่อย ไทม์ไลน์มันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไหมครับทุกท่าน นิทานนะครับผมเล่านิทาน เนี่ยผมถามผู้ไอปลา